คือจริงๆแล้วผมเนี่ยไปเล่นของเล่นใหม่มาเนี่ยผมเป็นของเล่นที่ชื่อว่า Generative Fill ของ Photoshop หลักๆเนี่ยจะเป็นการลากก่อนว่าอยากได้อะไรแล้วเขียนลงไป ซึ่งผมเนี่ยก็เลยลองเล่นคำสั่งตัวนี้เลยเนี่ยผมใน Photoshop นะ ลองเล่นกับภาพเรื่องมังงะมหาเวทผนึกมารนี่แหละประมาณ สามสี่ รูปได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ ไอ ในตอนนี้นั้นฉลาดมากแค่ไหน เริ่มจากภาพแรกเนี่ยผมภาพต้นฉบับเนี่ยจะเป็นภาพนี้เลยนะไซส์เท่านี้ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้มีการขยาย crop มันเนี่ยผมให้มันมีความสูงมากขึ้นแล้วก็ความกว้างมากขึ้น และนี่คือภาพที่ได้ครับผมคุณจะได้เห็นว่าตอนนี้เนี่ย เอ ไอ ได้มีการเติมหัวให้กับโกโจด้วยนะ มันก็เลยรู้สึกว่าเออหัวของโกโจเนี่ยมันก็เติมดูแบบไม่ได้แย่เลยอะและก็ยังมีการเติมป่าทางขวา ซึ่งป่าทางขวาเนี่ยจะมีความเบลอเล็กน้อยนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมมันเบลอเล็กน้อยวะ แต่ว่าทางซ้ายเนี่ยค่อนข้าง smooth หน่อยนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยลองขยายทางขวาเพิ่มเข้ามานะฮะ ขยายแม่งเลย และนี่คือผลลัพธ์ครับผม ทางขวาเนี่ยค่อนข้างเบลอเลยทีเดียว และพอผมเนี่ยได้พยายามในการต่อตัวของอาจารย์โกโจเนี่ย ปรากฏว่าการพยายามในการต่อตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยผมไม่สามารถต่อได้ เพราะอย่างที่เห็นเนี่ยผมว่า เอ ไอ เนี่ยมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยต่อเป็นอย่างนี้ไง ออกแนวตลกเล็กน้อย และภาพต่อมาเลยคือภาพที่ตัวของโจโกะกำลังกางอาณาเขต ฟ้าโล่งภูผาเหล็ก และนี่คือภาพต้นฉบับที่โจโกะนั้นกำลังพยายามกางอาณาเขต แต่เดิมเนี่ยภาพเดิมนะฮะมันเป็นภาพที่ค่อนข้างเล็กเนี่ยผม ถามว่าเล็กมากไหมก็มันก็ไม่เล็กมากหรอก ตัวผมเนี่ยก็เลยพยายามในการขยายเนี่ยผมทั้งความกว้างและความสูง ผลลัพธ์เลยคือนี่คือการที่ผมได้พยายามในการขยายความกว้าง คุณลองมองดูนะฮะมันเป็นภาพที่ค่อนข้างกลมกลืนมากๆอ่ะ ดังนั้นถ้าเกิดเห็นภาพนี้ในมังงะเนี่ยบางทีแล้วคนบางคนนะฮะอาจจะคิดว่าแมปป้าวาดหรือเปล่าวะ คือมันวาดออกมาได้ค่อนข้างดูดีนะฮะและดูฉากบนที่ผมได้มีการเติมมา มันก็ดูออกยากเหมือนกัน และนี่คือภาพที่ผมได้มีการปรับแต่งนะฮะผมบอกว่าด้านบนเนี่ยจากตอนแรกที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยผมขอเปลี่ยนเป็นควันภูเขาไฟสีดำซึ่งมันก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าการเปลี่ยนของมันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนที่ค่อนข้างดูดีนะครับผมแล้วก็ค่อนข้าง smooth มาก แต่ว่าถึงงั้นแล้วเนี่ยไอ้สีดำที่เป็นควันของภูเขาไฟเนี่ยมันก็ยังแลไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ <laughs> โอเคนี่ผมและภาพต่อมาเนี่ยจะเป็นภาพของตัวของเกโทซึงรุกับโกโจที่กำลังอยู่แถวบริเวณโซฟา ภาพภาพนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะที่ผมมองว่ามันวาดยากมากๆจริงๆนะ หลังจากนั้นผมก็เลยพยายามในการวาดนะผมโดยการต่อเติมด้านล่างกับต่อเติมด้านขวาเข้ามา จะเห็นได้ว่าขาของเกโทเนี่ยเป็นกระโปรงผู้หญิงไปแล้วนะ แต่โดยรวมแล้วก็คือไม่ได้แย่เลยเนี่ยผมสังเกตนะฮะจากการล้วงกระเป๋าเนี่ยมันก็ยังล้วงกระเป๋าได้แบบดูดีเนี่ยผมแต่ว่ากระโปรงเนี่ยมันไม่เข้าเท่าไหร่เนี่ยผมส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นต้นไม้เนาะต้นไม้นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ เอ ไอ บอกว่าจัดให้สบายมาก แล้วก็ยังมีเครื่องเขียนวางไว้อีกต่างหาก แต่โดยรวมแล้วที่มันยากสุดๆเลยนะผมของภาพนี้นะน่าจะเป็นชุดของตัวเกโทซึ่งรู้ เพราะว่า เอ ไอ นะมันไม่ทราบว่าตัวของเกโทเนี่ยมันใส่กางเกงขาป่องไงถ้าเกิดมันรู้เนี่ยมันคงเติมไม่ได้แล้วล่ะ และภาพภาพต่อมาจะเป็นภาพของสุคุนะที่กำลังกางอาณาเขตอยู่นะครับผม ซึ่งชื่ออาณาเขตของสุคุนะเลยคืออารามส่งซ่อนมาร ภาพนี้เนี่ยคือภาพเต็มนะฮะที่ใครสักคนนี่แหละวาดไว้ ได้มีการลงสีไปแล้วล่ะใน Twitter ซึ่งผมหาเครดิตไม่เจอเว้ยผมไปพิมพ์ใน Google ไง แล้วมันก็เหมือนกับมีคนก๊อปภาพนี้จาก Twitter มาอีกทีนึงอะผมก็เลยไม่รู้ว่าภาพนี้เนี่ยคนลงสีเป็นใครนะ แต่หลักๆแล้วภาพนี้เนี่ยองค์ประกอบค่อนข้างเยอะมาก ผมก็เลยขยายซ้ายขยายขวาแล้วขยายด้านบน สรุปเลยคือนี่คือภาพที่ได้ออกมาเนี่ยผมเห็นครั้งแรกบอกเลยว่าอย่างสวย แต่ถ้าเกิดคุณลองมองดูจริงๆอ่ะพวกกะโหลกควายกะโหลกอะไรเงี้ยมันจะไม่มีความเหมือนกับกะโหลกควายแล้วเว้ยเพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันก็ได้จับภาพนู้นภาพนี้แล้วก็ได้มาเติมแต่งให้ สรุปเลยคือเป็นการเติมแต่งจากภาพเดิมนี่แหละ แต่พยายามให้มันเหมือนกับภาพเดิมมากที่สุดอะแต่มันก็ยังไม่เหมือนภาพเดิมเท่าไหร่ สังเกตนะผมจากด้านบนปราสาทที่เป็นรูปฟันนี่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีจั่วสามเหลี่ยมขึ้นใช่ไหมแต่เนี้ยไม่มีจั่วสามเหลี่ยมนะกลายเป็นฟันสองชั้นแล้วก็อะไรไม่รู้แปลกๆอ่ะส่วนท้องฟ้าก็เป็นสีแดงเนี่ยผมตามสิ่งที่ได้มีการอิงมา อันนี้ถือว่าผ่าน และผมเนี่ยก็ได้พยายามวาดกางเกงให้กับสุคุนะ ซึ่งตอนแรกผมพยายามแล้วล่ะในการขยายภาพข้างล่างออกมา และนี่คือผลลัพธ์เนี่ยผมที่ผมเนี่ยได้มีการบอกให้ เอ ไอ เติมให้หน่อย สรุปเลยคือเกงสุคุนะกูเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ผมก็เลยเอ้าเฮ้ยเกงสุคุนะไม่เป็นงี้วะ ผมก็เลยลบกางเกงของสุคุนะ แล้วก็เลยเขียนไปเลยว่ากางเกงสีดำไอ้สัตว์มึงดูเกงสุคุนะกูดิ เหมือนกับกำลังจะมาเต้นลีลานะแต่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  เรียกได้ว่าเป็นการเติมแต่งที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่เลยนะสำหรับผมนะ แต่ถ้าเกิดคุณคิดยังไงเนี่ยก็ว่ากันอีกทีนึง แต่ผมเนี่ยพยายามแล้วนะ ไม่ใช่ผมไม่พยายาม พยายามมากสุดแล้วได้ตัวนี้มากางเกงแดงมาเลย และสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมเนี่ยได้มีการเล่นกับ เอ ไอ ตัวใหม่ของ Photoshop Generative Fill ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเล่นยังไงโหลดยังไงเนี่ยก็ลองหาพิมพ์ใน YouTube เอาละกันนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยคงไม่สอนหรอก หลักๆแล้วเนี่ยแค่อยากแบ่งปันข้อมูลแล้วก็อยากให้เห็นว่าในตอนนี้ เอ ไอ ของเราเนี่ยไปไกลมากแค่ไหนแล้ว โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ และเจอกันกับมังงะjujutsuตัวเต็มในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ